ครับผมรอสอ somsak saisinchai จากคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยวันนี้จะมาอัปเดตการทำน้ำยาอเนกประสงค์จากศูนย์เรียนรู้ เกษตรอินทรีย์ของเรานะที่วังเวียงนะครับ เริ่มแรกนี่เราจะทำการหมักสับปะรดนะตอนนั้นมันมีช่วงหนึ่งที่สับปะรดของวังเวียงราคาถูกนะกิโลละสองบาท เราก็มาทำการหมักเราก็สับสับปะรดประมาณสามสิบกิโลนะครับ แล้วเราก็เติม อี เอ็ม ไปสองกิโล แล้วกากน้ำตาลหนึ่งกิโลแล้วก็หมัก ปรับน้ำให้ได้ถังประมาณร้อยลิตรนะครับ ถังของเราความจุประมาณร้อยยี่สิบ เราหมัก ปรับน้ำไม่ได้ประมาณสักร้อยลิตรหมักเกินสิบห้าวัน หลังจากนั้นเราก็กรอง เอาแต่น้ำหมักสับปะรดนะครับ มาใส่ในถังร้อยยี่สิบลิตรนะเราเอามาร้อยลิตร แล้วเราก็เอาเกลือนะครับ เกลือสิบ สิบกิโลนี่ถุงห้ากิโลก็สองถุงนะครับเติมลงไปนะครับ จากนั้นเราก็เอา เอ็น เจ็ดสิบ นะครับนี่ เอ็น เจ็ดสิบ อ่า เอ็น เจ็ดสิบ เราเอาเจ็ดกิโลนะครับเราเติมลงไปในถังอ่า จากนั้นเราก็กวน นี่ช่างหงนะครับช่างมือหนึ่งของศูนย์เรียนรู้เรานะครับ เราประยุกต์เอา เครื่องเจาะสว่านนะครับ เอามา ทำเป็นเครื่องกวนนี่คือนวัตกรรมนะครับเอาเราตามมาดูนะครับ เรากวนจนฟอง กวน กวนให้เป็นเนื้อเดียวกันนะจนฟองมันหายไปนะ การกวนนี้ก็ใช้เวลาประมาณสักหนึ่งชั่วโมงนะครับ หลังจากนั้นเราจะทิ้งไว้หนึ่งคืนนะครับเราก็จะได้น้ำยาอเนกประสงค์นะครับ ประโยชน์ของน้ำยาอเนกประสงค์ทำอะไรบ้างนะครับเอาเดี๋ยวเรามาคุยกันเสียงเบาๆหน่อยครับ ครับน้ำยาอเนกประสงค์นี่เราใช้ถูพื้นนะครับ อ่า ซักผ้า อ่าล้างรถอ่า ทำความสะอาดล้างจานนะครับตัวผมนี่ใช้เป็นยาสระผมเป็นสบู่ อ่า ซักผ้านี่ทั้งบ้านเราไม่ได้ซื้อผงซักฟอกไม่ได้ซื้อ ซันไลต์นะครับเราใช้ตรงนี้ตัวเดียวล้างรถก็ไม่ต้องไปซื้อน้ำยาล้างรถอันนี้ก็เกินคุ้มแล้วครับ ผมได้ไปทำวิจัยนะ ของโรงพยาบาล ห้าสิบพรรษาเขาใช้น้ำยาอเนกประสงค์ ไปใช้ทำความสะอาดเครื่องมือแพทย์นะครับ เครื่องมือผ่าตัด ครับ วันนี้เราไปดูไปพิสูจน์กันมาแล้วนะครับโรงพยาบาลอเนก โรงพยาบาล ห้าสิบพรรษาที่อุบลราชธานีนะครับเขาเลิกใช้คลอรีน นะเขาใช้ น้ำยาอเนกประสงค์ หลังจากที่ในโรงพยาบาลเขาใช้แล้ว ตัวนี้มันจะมีตัว อี เอ็ม นะครับไปบำบัดน้ำเสียของโรงพยาบาลนี่ก็เป็น ทู in วัน นะได้สองต่อนะได้ทั้งประหยัดนะครับประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วก็เป็น มิตรกับสิ่งแวดล้อมนะไปช่วยบำบัดน้ำเสีย เดี๋ยวเรามาดูกันอัปเดตนะครับหลังจาก เรากวนเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะทิ้งไว้หนึ่งคืนนะครับแล้วเรามาดูผลิตภัณฑ์ของศูนย์เรียนรู้เราหน้าตาจะเป็นอย่างไร ขอบคุณมากครับ